สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรนะสูตรสิบ หน่วยล่างตรงๆนะครับจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดแต่ผมไม่จับคู่ให้ผมเขียนแต่สูตรให้นะสมาชิกนะก็หมายความว่าสูตรหลักสิบนี่สองตัวสูตรหลักหน่วยนี่สองตัว นะครับก็นำสูตรหลักสิบกับสูตรหลักหน่วย นะครับ เดี๋ยวผมจะโยงให้นะฮะจะได้เร็วกว่าผมจะไม่จับชุด นะครับถ้าจับคู่ชุดก็แปด แปด ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ดอ่ะแบบนี้ฮะ ครับแต่ผมจะใช้วิธีโยงเอานะสมาชิกนะ ก็อันนี้ตัวพ้นออกอันนี้หลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะไม่งงนะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะเขียน ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นสูตรสิบหน่วยล่างจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดตรงๆในแต่ละงวดนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสูตรกันครับ ยังไงนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะฮะอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิก แยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ เอามาดู นะสูตรสิบหน่วยล่างจับคู่ชุดนะฮะก็ได้ตรงๆนะสี่คู่ชุดนะครับ อ่ะมาดูนะงวดที่หนึ่งงวดแรกนะผมย้อนให้ดูหกงวดนะ งวดที่หนึ่งสูตรหลักสิบล่างนะฮะได้สองตัวก็คือแปดกับสี่หลักหน่วยล่างสองตัวเหมือนกันได้ห้ากับเจ็ด นะครับ จับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนี่แหละฮะสมาชิกนะเหมือนที่ผมบอกนะผลออกนี้ผลออกสี่เจ็ดนะครับอ่ะหลักสิบนะหลักสิบ ล่างก็แปดกับแปดกับสี่เนี่ยมาที่เลขสี่ หลักหน่วยล่างห้ากับเจ็ดก็มาที่เลขเจ็ดนี่ฮะมา ตามนี้เลยนะครับไม่อ่า ไม่งงนะสมาชิกนะไม่งงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนอยู่ให้นี่ฮะ นี่ สมาชิกนะ อ่ะก็ <coughs> เข้าที่นะครับสี่เจ็ด ตรงมาที่สิบหน่วยล่าง นะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับถูกงวดที่หนึ่งตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่สองครับ งวดที่สองสูตรนะครับหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ได้เก้ากับห้าหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้สองกับสี่ ผลออกเก้า สอง ผลออกเก้า สองอ่ะหลักสิบล่าง ก็มาที่เลขเก้า หลักหน่วยล่างมาที่เลขสองถ้าจับคู่ชุดก็สี่คู่ชุดนะสมาชิกนะ เลข นะครับ วันนี้ก็เข้า นี้ <coughs> ห้า สอง ตรงสิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง ถูกเป็นงวดที่สอง เอามาต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะงวดที่สาม นะครับสูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับสี่หลักหน่วยล่างสองตัวเหมือนกันฮะได้แปดกับศูนย์นะครับ ผลออกแปดศูนย์นะผลออกแปดศูนย์ ก็หลักสิบล่างฮะแปดกับสี่ ก็มาที่เลขแปดหลักหน่วยล่างแปดกับศูนย์มาที่เลขศูนย์อันนี้แถมมาที่หลักสิบล่างด้วยเลขแปด ก็ไม่เอาฮะเอาเฉพาะหลักอันนี้มันเป็นหลักหน่วยอันนี้เป็นหลักสิบครับ อ่ะก็ถูกฮะเป็นงวดที่สามถูกงวดที่สามตามสูตร <coughs> ที่สิบหน่วยล่าง ตรงนะครับ สิบหน่วยล่างตรงนะครับ ถูกเป็นงวดที่สาม ถูกงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่นะฮะ งวดที่สี่ <coughs> นี่น่าจะเข้าใจนะสมาชิกนะ เขียนลูกศรชี้ก่อน เพื่อ จะได้ อ่า ตามนี้ <laughs> เอาให้มันชัดๆหน่อย <laughs> เอามาต่อกันงวดที่สี่นะงวดที่สี่สู่หลักสิบล่างได้เก้ากับห้าหลักหน่วยล่างได้สามกับห้าเอาผลออกห้าห้า หลักสิบล่างก็มาที่เลขห้านะหลักหน่วยล่างนะก็มาที่เลขห้า นะ <coughs> ก็มาที่ห้าห้านะครับมาที่ห้าห้า ก็ครบครับที่สิบหน่วยล่างครบที่สิบหน่วยล่าง นะครับครบสิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่นะถูกงวดที่สี่ เอามาต่อกันงวดที่ห้า งวดที่ห้าเราชินะ สูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หนึ่งกับเจ็ดหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หนึ่งกับสาม นะฮะผลออกเจ็ดสาม นะครับผลออกเจ็ดสาม หลักสิบล่างครับก็มาที่เลขเจ็ด นะ หลักหน่วยล่างมาที่เลขสาม ครับ <coughs> ก็เข้าที่ เจ็ดสาม ตรงนี้ เจ็ดสามตรงนะงวดที่ห้านะย้อนให้ดูหกงวดนะครับ <coughs> ถูกนะ เอามาต่อกันงวดที่ ครับ มาต่อกันงวดที่หกนะครับมาต่อกันงวดที่หกงวดที่หก สูตร นะ หลักสิบล่างนะสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับห้าหลักหน่วยล่างได้เก้ากับหนึ่งนะครับผลออกเก้าเก้า หลักสิบล่างนะเก้ากับห้าก็มาที่เลขเก้ามาที่เลขเก้า หน่วยล่างก็มาที่เลขเก้าครับมาที่เลขเก้า เข้าที่เก้า เก้า งวดที่ผ่านมา ครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะอ่ะ ถูกเป็นงวดที่หกอ่ะไปดูฮะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน นะครับ นี่ฮะหลักสิบนะฮะอันนี้หลักสิบ หลักอันนี้หลักหน่วย ครับ เอามาดูหลักสิบกันบ้างนะวิธีทำหลักสิบ สองตัวมาหนึ่งตัว วิธีทำนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งมาบวกหลักสิบ เลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีฮะเอาใหม่ฮะ นำหลักหมื่นสองครั้งฮะมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง ฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสองคงที่ครับไปบวกเลขสองคงที่นะฮะ อ่ะบวกกันได้เท่าไหร่นะสมาชิกนะเอามาบวกกันดู แปดบวกแปดนะลงท้ายด้วยเลข หกนะหกบวกหนึ่ง ก็ลงท้ายเลขเจ็ดนะเจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง นะหนึ่งบวกหกลงท้ายเลขเจ็ดนะเจ็ดบวกสองนะครับเจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้าฮะตำแหน่งแรกที่หลักสิบล่างเก้าบวกเพิ่มไปหกก็จะได้เลขห้านะสมาชิกนะก็จะได้เลขห้า อ่ะ ก็หลักสิบล่างฮะสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับห้าเอามาดูหลักหน่วยล่างกันบ้างฮะสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกัน วิธีทำนะนำหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่ เลขสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกกันสามครั้งหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกกันสามครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่ นะครับบวกกันดูหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะลงท้ายเลขสอง สองบวกหนึ่งนะก็ได้สาม สามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกสี่นะสองบวกสี่ลงท้ายด้วยเลขหกฮะหกบวกเพิ่มไปสองแต้ม ก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดอ่ะ งวดนี้นะสมาชิกนะ หลักสิบสองตัวได้เก้ากับห้าสิบล่างหลักหน่วยสองตัวล่าง นะครับได้หกกับแปด ก็หมายความว่าหลักสิบจะเป็นเลขคี่หลักหน่วยจะเป็นเลขคู่อ่ะสมาชิกถ้าใครชอบเลขสี่ สี่ตัวนี้นะครับก็สมาชิกก็แคปสูตรไว้ถ้าใครไม่ชอบนะมองผ่านได้เลยนะครับผมทำตามสูตรมีเนี่ยมีวิธีคิดวิธีทำตามนี้ สมาชิกก็แคปสูตรแล้วก็ลองย้อนขึ้นไปดูนะจะได้เหมือนผม นะครับคิดคำนวณให้สมาชิก นะครับได้ดู หรือเปล่านะครับจะเหมือนกันกับกับผมคิดคำนวณหรือเปล่านะสมาชิกนะถ้าใครไม่ชอบเลขเก้าเลขห้าเลขหกเลขแปดนี่ก็ มองผ่านนะสมาชิกนะไม่ต้องสนใจสูตรก็ได้นะครับ ครับตัวเลขที่ผมนำมาสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้นี้ เป็นความชอบนะส่วนตัวนะงวดนี้นะเลขสิบผมชอบห้ากับเก้า สิบล่าง หน่วยผมชอบหกกับแปดอันนี้ก็คือ การชอบตัวเลขส่วนตัว นะครับสูตรมีร้อยแปด วิธีคิดวิธีทำนะฉะนั้นผมก็นำตัวเลขที่ผมชอบแค่นั้นมาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันถ้าใครชอบเหมือนผมก็จัดไปถ้าใครไม่ชอบนะมองผ่านนะสมาชิกนะ อ่ะ ไปเติมฮะเก้าห้ากับหกแปด นะสิบล่างเก้าห้าอ่ะสิบล่างนี้ได้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมา ก็เก้ากับห้า ส่วนนะฮะ <coughs> หลักหน่วยกาสีดำก็ได้หกกับแปด ได้หกกับแปดอ่ารอลุ้นกันนะครับจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดนะสมาชิกนะก็จะได้หกเก้า นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเก้าหกเก้าแปดห้าหกห้าแปดอ่ะเดี๋ยวผมจับให้อ่ะ เดี๋ยวผมจับให้ ลงให้งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่สิบหกอ่ะ ทับสี่ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันอ่ะเดี๋ยวผมผมจับให้นะสมาชิกนะผมจับให้อ่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเขียน เอาอ่าดินสอเขียน ถ้ามัน นะถ้ามันถ้ามันมาก็จะได้ ลบปากกา ลบดินสอออกแล้วก็ได้ได้เขียนต่อนะครับ ก็จะจับได้นะเก้าหก เก้า แปดแล้วก็ห้าหก ห้าแปดอ่ะ นี่ฮะตามนี้สี่ชุดนี้นะสมาชิกนะสี่ชุดนี้ ล่าง นะครับ นี่งวดประจำวันที่ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองใครไม่ชอบก็ มองผ่าน ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามพรุ่งนี้ น่าจะเป็นสูตรคู่ชุดบนอันนี้วันนี้คู่ชุดล่างพรุ่งนี้น่าจะเป็นคู่ชุดบนฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ